คุณจะกินอะไรดีครับ คือพอดี ตอนเจ็ดโมงเช้าครับ คุณจะกินอะไรดีครับ ครับปีโป้ครับ อ๋อโอเคครับ คุณจะเลือกได้เลยครับ โอเค ได้เลย โอเคครับ เลือกเลยครับ เลือกเลยครับ อะไรนะ นี่มันที่ไหนเนี่ย เอ้า คุณ คุณปีโป้ เอ้ยทำไมพวกเราถึง มาถึงไม่แบบเนี่ย ก็แบบเลยอะแล้วเคขอน้ำแดงได้ไหมอะ คุณจะเอาผลไม้อะไรครับ อันนี้คือเราอยู่ในฟาร์มนะครับ เออเอาเป็นเออองุ่นก็ได้โอเคครับ ผมไปเอามาให้นะครับ เอยอะไรวะเนี่ยทำไมฉันถึงกลายเป็นแบบนี้กันวะเนี่ยเร็วๆหน่อยนะครับคุณ โอเค คุณคุณยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอามานะครับ โอเคได้เลย โอเคผมจะไปเอาให้คุณนะครับ โอเคครับ มันบอกเขาบอกว่าต้องการองุ่นใช่ไหมครับทุกคนอาสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง ช่อง ช่องแล็คคูนอีกเช่นเคย แต่ผมก็สงสัยเนี่ย ทำไมทำไมถึงผมมาเข้าไปอยู่ในนี้เราอยู่ในโลกชีวิตจริงกันไม่ใช่ ทำไมพวกเรามาอยู่ในนี้กันได้ ก็สงสัยดิ เกม ฮะเกมฮะเกม เกม เกมคืออะไร เกม ฮะไอ้ ไม่นะ เรา เราอยู่ในเกมเก้ากันได้เหรอ โอเค มันจะซื้อช็อปกัน เราอยู่ที่ซีช็อปบอ เกินไป เราอยู่ที่ซีช็อป คุณมาที่ฟาร์มคุณเลยครับโอเคได้ ให้อยู่ฟาร์มฉันแล้วครับ ไอเด็กเกียนเอ้าอะไรอะไรอะไรบิลเลป้าบิลเลป้าไอ้มันโนเกะเอาไป ขอบคุณมาก ไปแล้ว เป็นพี่น้องสุดเชื่อกันจริงๆเลย ไปแล้วว้าว ขายได้เท่าไหร่นะน่าจะเป็นสิบล้านกว่าบาท ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรฉันมีล้านหนึ่งแล้วดีใจจริงเลยเย้เย้เย้ จะดีใจเหรอหลวงหรอ เออมันมีเงินล้านหนึ่งจริงด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มึงอย่าไปเลย เร็วเร็ว อะไรวะเนี่ยอะไรวะ คืออะไรอะ อะไรอะ แบบ ไม่ต้องพูด ไปไหมไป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 
ทุกคนเอ้ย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 ไปไหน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 ไปฟันไอ้เหนือ
อ้าวเจ็บมาก
เฮ้ยนี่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 มานี่มานี่
อย่า นะไม่สุดสิเลยนะ
ไปไหนวะอ๋ออยู่ด้วย
มะเขือเทศจะดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคทุกคน ผมผมขออยู่ในฟาร์มมันด้วยแหละผมจะไปดูว่ามันทำอะไรเฮ้ย เสร็จยังวะ
ไม่เสร็จ
เอาไอ้นี่นี่
เฮ้ยได้อยู่ไปที่ร้านนี่ดีกว่าไม่ราคาโอ้ มันก็เร็วเลย
ร้องร้องไปเลย
ไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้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 เนี่ย แก่เนี่ย
อย่ามาพูด
ก็ จะดูอ่ะ
พูดอะไรมันวะทุกคน ไอ้นี่มันพูดอะไรของมันวะ พูดอะไรอ่ะ
อย่ามาแก่ไม่ใช่เรื่องตลก
เรื่องตลกเลย เชียบ โอ้ มีแต่ของกากาก ซื้อแต่ของกากากว่ะ ขออยู่ในฟาร์มมันเลยแหละอยู่นี่มีแหละขอ เอ เอฟ ซี ไปแป๊บนึงไปกินน้ำก่อน
เฮ้ยเพื่อนทำไรอ่ะ เอ้า ไอ้เพื่อน ทำไมไม่ขาย ขายมาสิดีๆ เป็นไรเปล่า หาสิ ทำไมไม่พูดล่ะ เอ๊ะ ทำไมไม่พูดไป เอฟ เค วะ ก็เสร็จเจนเลยสิไปพูดฟาร์มที่มันก็อ้าวก็ไม่มีดีหว่า ว้าว เดี๋ยวเท่าไหร่โอ้โหต้องพันกว่าบาทโคตรเยอะเลย ไปละ เข้าไปฟาร์มคนอื่นก่อน
ทุกคนตะกี้นี้มัน มันได้ทำอะไรบ้างไหม มันจะได้ทำอะไรวะ
ก็ยังไม่ได้ กีมันค้าง
สนำหน้า สนำหน้าสนำหน้าสนำหน้า
ใครสมน้ำหน้ากู
ผมไปทำงานก่อน ผมไปทำงานก่อน ผมไปทำงานแล้วผมไปทำงานก่อนผมไปทำงานผมไปทำงานอย่าเร็วเร็วตอนนี้ ทำงานทำงานจะไปทำงานเฮ้ยทำงาน ทำงานสบายจังเลยจังเลยทำอะไรอยู่ ทำงานแล้วทำไม โอ้ทำงานจริงเหรอทำงานจริงเหรอ ทำงานจริงป่ะฮะ ฮะทำงานจริงเปล่า จริงเหรอได้ไปจ้าอยู่อย่าดูเหรออ่ะดูได้ไปดูแลอยู่เหรอเอ้ยไปเรียนรู้แล้ว ฮะ เออน่ากลัวน่ากลัว ไปหาที่ฟาร์มมาดีกว่า จะไปไหนหรอ เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน จะไปไหน เออฉันไปเรียกกูนี่หว่า เสร็จเจอแล้วทีนี้ โอ้โยม ไปด้วย โอ้โยม โอ้โยม ตอนนี้ ตอนสามทุ่มผมจะถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ ผม ผมอยู่ในชีวิตจริงหรือผมอยู่ในเกมกันแน่ พอเกา ปลุกให้มันได้ไหมพอเกา ไม่ได้ Is is your piece เอ้ย ไม่ได้มันวะ ช่างมันเถอะ พูดอะไรเปล่าไม่ได้พูดอะไร ไม่มีเลยหรอก ปุ๊บปุ๊บมัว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  มัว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  ย่าโอเคทุกคน ผมจะเอาไอ้ที่ที่มาติดโฮลิเดย์เอาไปให้มันไอ้ดูนะครับผมจะลองดูว่ามันจะสงสัยหรือเปล่านะครับ ไอ้ที่ที่มาติดโฮลิเดย์ไป มาที่ฟาร์มตัวเองหน่อย มีอะไรจะให้
มันคืออะไรอ่ะ มันคือต้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เอง
ทุกคนคนนั้นติด pollinate อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ไอ้ทำอะไรได้อ่ะเอาไปขายเหรอ
โอ้นี่มึงเคยเล่นเกมนี้ไหมเนี่ย
ก็บอกว่าอยู่เป็นเด็กใหม่ไปแล้วเอาไปขายตรงนั้นได้ไหม เจ๊จะมีที่ขายตรงนั้นเพื่อ ไอ้คนคนเนี้ยขายได้ อะทำอะไรอ่ะเขาทำอะไร เขาทำอะไรอ่ะ
ก็รอดูสิ
ทำอะไร อะทำอะไรอ่ะเพื่อน
ก็รู้ดูไปเถอะ ดูไปเองเดี๋ยวก็รู้ โอ้จริงมันไม่เห็นจริง จะไม่เห็นว่ะ อืม
กินไม่ได้แล้วว้าวไปก่อนแล้วว้าว
อะไรวะ
ว้าย เอาไปทำอะไรได้เนี่ยมีสิบพอนี่เนี่ย ซื้อ flower seed pack อะ ว้าวได้รถได้รถอะไรนะโอ้ยเหี้ย uncommon ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โคตรกากว่ะ ซื้อมาทำไมวะ ได้รถ โอเคก็ถือว่าดีเหมือนกันเอาไปปลูกไปข้างๆบลูเบอร์รี่ ก็แล้วกันนะ
รถ ขอดูดิ มันปลูกรถไว้ตรงไหน
เฮ้ย
มันเดินเฝ้าอะไรวะ อ๋อนี่ไงรถเอ็งกาวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมจะไปช่วยมันลบน้ำก็แล้วกันลบน้ำ <laughs> ลบน้ำ
ไปไหน เปล่า อันแน่ ทำอะไรวะ เฮ้ยผมจะไปฆ่าทุกคนผมจะไปฆ่ามันนะครับ เพราะว่ามันดื้อกับผมมาหลายครั้งแล้วไอ้แรคคูนตัวนี้เนี่ยผมจะฆ่ามัน
เดี๋ยวรีบซื้อหน่อยดิรีบซื้อหน่อยดิรีบซื้อรีบซื้อรีบซื้อ รีบซื้อรีบซื้อดูรีบไปไปไปเร็วเร็วเร็วมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยตัวลงใจไปมันไม่อยู่ ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนไอ้สัตว์
อ้าอ้าไม่มีอะไรอยู่อยู่อยู่
เนี่ย water แมรี่ยี่สิบเจ็ด
ทำอะไรไม่ให้นะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เห็นลงบนลงมาไหม
ทำอะไรไม่ให้ไม่ทำไม่ให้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 
ไม่ได้จะเอาเว้ยนี่ โอเค ไปที่ซื้อช็อปก่อน ทำแหละ โอ้ ต้องทันทีแล้วขอบคุณมาก ไม่ต้องขอบคุณก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยต้นแบบบูขายเพื่อน จะเอาปะล่ะ
โอเคโอเคฉันไม่เคยมีต้นแบบบูฉันจะซื้อให้หมดเลยทั้งสิบเอ็ด stack เคซิมและ bamboo สิบเอ็ด stack มีเหมือนกันนะสี่พันเฮ้ยเอาไปปลูกไว้ข้างหลังสุดเลยจะได้ดีๆ เอาไปปลูกไว้ข้างหลังสุด แค่นี้ไงก็หลอดมันโต แค่นี้ก็ง่ายนิดเดียว เฮ้ย เออแครอทหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยไปเติมแครอทดีกว่า ผมขอไปดื่มน้ำก่อนแป๊บนึงเฮ้ยไปเติมแครอทดีกว่า เฮ้ยอยู่ตรงนี้เหรอ โอเคไปดื่มน้ำละ เฮ้ยซื้อแครอทมาห้า stack ดีกว่า เฮ้ย ไปปลูกไว้ตรงนี้ข้างๆบลูเบอร์รี่เลย โอเคเสร็จละ มาดู rose หน่อยสิผลจะออกดอกเป็นยังไงนะ ต้น rose มันคือต้นอะไรอ่ะ ก็สงสัยเลย ไปที่ seed shop ดีกว่า มีอะไรให้ซื้อบ้างนะ ลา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  ชีวิตนี้นี่มันสดใสเหลือเกิน เอาสตรอเบอรี่ก็ได้ห้า stack ซื้อมาเลยบลูเบอรี่ห้า stack ซื้อมาด้วย อย่านะ ได้แน่ E T E มันดี E T E แครอท เมื่อกี้แครอทกูหาพอป่ะ โอเค ไม่แม่แม่แม่อยู่ไหนหนูจะกินน้ำ เฮ้ยบลูเบอรี่สอง stack เออ โตเต็มที่ยังโอ้สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้บลูเบอรี่เท่าไหร่โอ้โห โตโคตรเร็ว ไม่มีอะไรให้ขาย แล้วอ่ะไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วอ่ะ อืม พีไอเทมซีเอสเอ็มฟูเดส ไอไอเทมไม่ใช่บันนี่ตัวเดียว ที่ฟาร์มของฉันมีอะไรบ้างนะ แอบไปเล่นเครื่องเพื่อนฉันดีกว่า อู้ ขอสักหนึ่งตัวก็แล้วกัน จิบมาเลย มาเลย มาแล้วก็เดินไปตรงนี้อ่ะคลิปไปเลย โอเคแล้วก็เอาของตัวเอง นี่ได้มันละคุกกี้เอาโว โอ้ เอ้ยทุกคนฮะ ทำไมคุกกี้เอาโวได้ไง ฮะ มันไม่มีไม่ใช่ ขอโทษ จ้ามาจากเอง มาเอาไป แปะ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 ขอโทษขอโทษทีแล้วกันไอ้นี่ดิแอบเอาของฉันไปแล้วก็มาเล่นเครื่องฉันดิ เฮ้ยขอโทษขอโทษ เฮ้ย
สงสารหลานชายที่หายไปสองอาทิตย์แล้วไม่ได้ลงมา
จะเอาอะไรให้มันดีว่า
อยากลงมาก็ตาม โทรหาไม่ได้
อันนี้ก็แล้วกันอันนี้หนึ่งขวบ อ่ะเอาไป อะไรอ่ะโอ้ขอบคุณมากได้เม่นมาแล้วหนึ่งตัว นะเม่นอายุหนึ่งขอดูวิวหน่อยสิ ว้าวดีเหมือนกันนะถึงแม้ว่ามันจะแล แต่ก็ดีนะ โอเคไป ไปกันต่อ อายุยี่สิบหกแล้วจะสามสิบกันแล้ว ขี้เกียจให้อาหารละเบื่อ เหนื่อยก็เหนื่อย
ลงห้อง
หกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเออสาไปด้วยดิ ไปด้วย ก็เลยขายโอ้ไม่ใช่ sugar apple ก็รู้ว่า sugar apple ไม่ขาย watermelon ขายสอง stack ไม่เอาอ่ะไม่ซื้อ เออซื้อไปเถอะซื้อไปเถอะซื้อไปเถอะ ไหนไหนไหน watermelon ขายเหรอ ว้าวเด็กซื้อมาเลยอยากได้อยู่พอดีเลย ที่แครอทซื้อมาสี่ stack เฮ้ยมีอะไรให้ซื้ออีกวะวะ ไม่กล้าเปิดเลยอะ กลัว sugar apple ขาย กลัว เฮ้ยแครอทนี้เก็บมาทำหาผัวบ้างเหรอ ให้เอามันคือแสง เอ๊ะไปดู quest หน่อยดิได้ไหม
สิบสิบชั่วโมงโอ้โห เป็นไร เปล่า ทำอะไร ตา ตา ตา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 ไอปีโป้ ด่าทำไมอ่ะ ไม่ได้ด่า ปั๊บปั๊บปั๊บปิดตาตาปะลาลา ติลาลีลาลีลาลาลา ปั๊บปมีมีคุสีนี วาคาเวโดอิโตจะโปโปทา โอ้ ตริกาบาราบูวาเลนีนะคาปูชิโนตาลาเลตาลาลาบอมบอมเบคุสีนีฟิโกคาเมโลอิลิกาโตฮิปโปโปโปทาโม ร้องได้ไง เก่งครับ ชิปาซีนีบานานีนีลีลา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  หากะลิโตปิโตลิโตพิชานีมาคีนะ ปาปาติเฟโลปอนปีโตปอนปีโต ตาลาบาลาบาลาบาลาพาตุตุปาตุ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 ทุลิชินาโลทุลิชินาตาลาเลโลตาลาลา ปีปิตอปี ลีโนโทสเรโน ฟิโกคาเมโลมากิกินิมากินิอิริกาโตฮิปโปโปทาโมทริกทรักบาราบู บัลเลรีนาคาปูชินาบูบาโลลิโลลิโลลิทาโกบุตเปตเปเรเปดัสตุสตุส ตบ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  อยู่ดิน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 ดุน มาดินดินดินดุน พอดพอสปอส โอโบโนโนชิมบัสซิโนโน บูเบลีนีออคโตพุสซี ลาวาคาซาตุโนสตุลิตา จีราฟาสเลเซน อปโนโนซิโยนะ ตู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 ซา โอไอไอไออี อะโออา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 อีอะโอ อาอาอีอาอา อา Orangutini ananasini ta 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 sahurini kili de dinosauro Tacolini Watermelini Mateo Sepia Lilo Copolilo Pum Chum Patapem Bodega Ambalabu Cappuccino Assassino Fulifula Bombomini Cusini เคคาราบาราบา Kerbefuto Dino ซีวิโนบอมบอมบิโน Cocofanto Elefanto ปริปริปปปริคุสปปิคุส Papatiro Coccodiro เอทากราบิเดสตาสตา ทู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  โอเคได้ละเริ่มล้อก่อนนะ โอเคได้ ฮิปาเซเดบานาดิลิลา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 คากริโตริโตริโตพิชานิมาคินาตาปาดิเฟโรปดปิโตปดปิโต การามารามารามานาปะตุตุปะตุโตโตโต ทุริชิเบโลทุริชินาตาลาเลโลตาลา ทิปิตาปิ ลีโดโทสเรโน ฟิโกกาเมโล มากะกินิมากินิ อิริกาโตฮิปโปปทาโม ติกทรักบาราบู บัลเลลีนาคาปูชินา บูมาลูลีโลลีโลลีทาโกปุตเปเรเปเรเปดา ดุสตุส ท็อปท็อปท็อปปีท็อปท็อป อยู่ดิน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 ดุน มาดินดินดินดุน พอดฮอสปอส โอโบนานาซิเปซิโนโน อูลีดีออกโตพุสซี ลาวาคาซาตุโนซาตุริตา จิราฟาสเลสัน อโบนาโนซิโอนา ตูตุตูตุตูตูตุตูตูตูสาวะ อาอาอาอี อาโออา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 อี อาโออาอาอาอีอา อา อลังกุตินีอานานานาซินีตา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 ซาฮูรานิคิเลียเดนาโนซาโรไทโคลีนี บอเทอร์เมลีนี มาเตลสเปียริโลโกบลิโล ปาตาปิโบเดกาอัมบาลาบูคาบูชิโนอาซาซิโนฟูริฟูลาบอมบบีนีคุซินีเซฟคาราบาราบา กาบาฟูโตลิโนซีวิโนบอมบอมบิโนโอโกฟานโตเอเลฟานโตปรีปรีปะปรีคุสปะปิคุสปะปติโลคาคาดิโล เอลคากราเบเกชาสชา เท เทเทเทปีปะปีปีปะปปะปะ ปะปีปะไม่ได้เพลงอะไรอยู่ได้ ก็แล้วเพลงรับที่มึงพูดไง แล้วมึงรู้จักเพลงกูได้ไง ก็คนมันเก่งไงครับคนมันเก่งเก่งครับพูดร้องได้หมดทุกท่อน กดดู ไปดูต้นข้าวโพดดิ ไม่อยากซื้อต้นข้าวโพดเลย เท่าไหร่ละกี่เปอร์เซ็นต์ละ ต้นข้าวโพดเอ้ยต้นข้าวโพดมา ฝันเอ้ยฝันมาฝันเอ้ยฝันมาโอ้ต้นข้าวโพดสี่สามเปอร์เซ็นต์เอง ไอ้เหี้ยโดนแบน ฮะโดนแบนเหรอ โดนแบนด้วย กูกูอยู่สมเบอกูอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ฮะได้ไง ทำไมก็อยู่ตรงนั้น ฮะ ได้ไง ฮะ หายไปได้ไงหมดแล้ววะ อะอะไรอะอะไรอะอ้า ไม่ได้ เราอยู่ในชีวิต ปีโป้เย้เพื่อนเย้ yes พวกเราอยู่ในชีวิตจริงอยู่